าน ในนั้นเนี่ยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นที่ปรึกษา มีเข้าใจหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นกรรมการ แล้วก็มีตัวแทนจากกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย นายกอบจก็เป็นกรรมการอยู่ที่ตรงนั้น คือเรารวมทุกภาคส่วนรวมทั้งตัวแทนสภาเกษตรกร ตัวแทนของวิสาหกิจชุมชน ตัวแทนของสพก ตัวแทนของ Young Smart Farmer ตัวแทนของแปลงใหญ่ เอาภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการเนี่ย แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ และมีหน้าที่คือทำอย่างไรให้เชียงรายนั้นเจริญก้าวหน้าขึ้นมาให้ได้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีศูนย์นี้ครบ จังหวัดใครจังหวัดมัน แล้วใช้องค์ความรู้ใช้อาจารย์ ใช้ด็อกเตอร์ ใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีมาส่งเสริมการวิจัยพัฒนาและมาต่อยอดให้กับประชาชนคนเชียงราย ประเทศจีนใช่ไหมครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ประเทศจีนเป็นประเทศที่จนมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก คนที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ต้องแบกทีวีสีไปให้พี่น้องแถวสัวเถา แถวแต้จิ๋ว แถวกวางโจว แล้ววันนี้เป็นไง จีนเจริญตูพวดพลาดพวดพลาด วันนี้กลายเป็นจีนเอา ห้าจี เอาโทรศัพท์ชั้นสูงมาให้พวกเรา เพราะตรงนี้ครับ การที่จีนเนี่ยมีแบกประชากรตั้งพันกว่าล้านคน แต่สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ จนกระทั่งกลายเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับสองของโลก จากประเทศด้อยพัฒนายากจน ส้วมยังไม่มีเลย ยังเป็นส้วมหลุมอยู่เชื่อไหมครับ เมื่อสามสิบปี สามสิบปีที่แล้วอะ เซินเจิ้น เมื่อสามสิบปีที่แล้วยังเป็นหมู่บ้านที่ก๊อปปี้ขายของก๊อปอะ ของละเมิดลิขสิทธิ์ผมไปมา แต่ว่าเขาก้าวกระโดดได้เพราะอะไร เพราะความรู้ เพราะเทคโนโลยี และเขาสู้ ที่สำคัญคือการบริหาร ดังนั้นเนี่ยเราก็ถอดสมการความสำเร็จนะครับ มาเราก็ตั้งศูนย์ เอ ซี ขึ้นมาวันนี้ดีใจมาก เพราะว่าจริงๆดอกเตอร์อ้อยเนี่ย ผมมาท่านก็ตามผมตลอดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเข้าเขตเชียงรายเนี่ยท่านเป็นผู้บริการศูนย์เทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรม ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดถือว่าเป็นตัวแทนหมายเลขหนึ่งของกระทรวง ซึ่งเรามีอยู่ ยี่สิบสอง หน่วยงานนะครับ ก็ตามกันมาตลอด ประมงจังหวัดอะไรสารพัดอย่างก็มากัน เกษตรจังหวัด ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ก็มาเพราะว่าเราต้องการที่เห็นสภาพหลายอำเภอที่ผมลงมาในช่วงสองวันนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เมื่อคืนวานก็ไปนอนอยู่ดอยช้าง ไปอยู่กับพวกอาขาบ้างลีซอบ้างลีซูบ้าง กินกาแฟจนผมนอนไม่หลับครับ ผมเอ๊ะปกติผมเหนื่อยด้วยนะเดินทางเยอะแล้วก็เหนื่อยผมว่าจะหลับนอนปุ๊บก็หลับง่ายมาก ตีสองผมยังไม่หลับเลยสองคืน เอ๊ะมันเรื่องโอ้เรากินกาแฟไปไม่รู้สิบยี่สิบแก้ว แล้วกาแฟอร่อยมาก เนี่ยก็เมื่อกี้ยังได้มาอีกนะ <laughs> ได้มาเพิ่ม แต่นั่นก็คือสิ่งที่ โชคดีเพราะอะไรโชคดีเพราะว่า มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยนอกจากเป็น เอ ไอ ซี จังหวัดเชียงรายร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วเนี่ย ยังได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านชาและกาแฟ และกาแฟเนี่ย มันเป็นตลาดหลายหมื่นล้านครับ หลายหมื่นล้าน แล้วก็ยังเป็นศูนย์ความเป็นเลิศ อีกหลายด้านแต่ว่าวันนี้เนี่ย มาเสนอเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่า ก็คือเรื่องปลาดุก เมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมหลังจากไปเชียงของแล้วผมมาที่เชียงแสน ถามบอกว่า ปลาที่ส่งออกไปเนี่ย ปลาอะไรมากที่สุด บอกถ้าที่เชียงแสนเนี่ยมีปลานิลแล้วก็ปลาดุกครับ ผมบอกเอาแล้วทางทางทางลาวพม่าจีนเขาไม่เลี้ยงปลาดุกเลยเลี้ยงน้อยที่นี่เลี้ยงเยอะ ก็เลยมาดงปลาดุกถามท่านนายอำเภอ แต่ว่าการแปรรูปเนี่ยครับมันมีโอกาสที่จะสร้างมูลค่าได้สูงมากนะครับแต่ว่ามันต้องใช้องค์ความรู้มันต้องออกแบบแพคเกจจิ้งนะครับออกแบบ แบรนด์อะไรต่างๆซึ่งตอนนี้โชคดีตบมือให้กับทางทั้งสามสถาบันนะครับโดยเฉพาะดรอ้อยนะครับผู้อำนวยการศูนย์ มาโดยไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเลย ถ้าทุกคนอยากจะสร้าง ให้ภารกิจของตัวเองบรรลุเป้าหมายก็คือทำให้เชียงรายนั้นเจริญก้าวหน้าไปจนมีรายได้แล้ววันหนึ่ง เราจะเป็นเจ้าหนี้ธกส <laughs> ผมพบประชุมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับกับผู้จัดการใหญ่ธกสแล้วก็รองผู้จัดการใหญ่ธกส แล้วก็กลับไปนี่ก็วันพุธก็ประชุมกับผมอีก แล้วผมไม่บอกระวังให้ดีนะ ต่อไปเนี่ยเกษตรกรจะเป็นเจ้าหนี้ธกสเนี่ย <laughs> ที่เราพูดอย่างนี้เพื่อให้กำลังใจทุกคนว่า ขนาดประเทศจีนแบกคนตั้งพันกว่าล้านคนน่ะ จากประเทศที่อยู่ติดเลี่ยดินน่ะ เขายังยกตัวเองขึ้นมาได้หนักไม่พันกว่าพันสี่ร้อยล้านคนน่ะที่นี่มีกี่คน ท่านกำนันบอกว่ามีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน และแถมเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายซึ่งโชคดีมาก เพราะผู้หญิงก็ขยันขันแข็ง และเอาใจใส่ครอบครัวผู้ชายก็เป็นช้างเท้าหลังเอ๊ะช้างเท้าหน้าเท้าหลัง ก็เข้มแข็งแต่ว่า คนที่เก็บเงินดีที่สุดไม่ใช่ผู้ชายครับ คุณแม่ผมมีลูกสิบคนนะฮะ เลี้ยงลูกสิบคนมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้เลยว่า พ่อไม่ใช่คนเก็บเงิน แม่เนี่ยคนเก็บเงินเพราะถ้าจะเป็นเจ้าหนี้ธกสต้องมีแม่เยอะครับ ไม่ใช่บอกว่าพ่อหลวงไปมีแม่เยอะนะเดี๋ยวหัวแตกนะบอกว่า หมายถึงว่าสัดส่วนประชากรต้องมีผู้หญิงมาก และประเทศไทยโดยเฉลี่ยทุกจังหวัดเป็นอย่างนั้นนะพวกเรา